ไฟดับ
มันอยู่นะลิฟต์ มีผีเข้าไปในลิฟต์แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนรู้จะไปไหน
มาพอดีโอ้ไฟแดงไฟแดงไฟแดงหลบหลบหลบก่อนลูก อันนี้ใครอ่ะ
ไปด้วยอยู่ด้วย
นิวเหรอ
ใช่
เบาๆนะเบาๆนะ
เปิดไฟได้ไหม
ติดกับเลย เอาออกไปไหม
พูดอะไรนะไม่ได้ ออกไปไหนอะ
โอเค
อ๋อมันไอ้นี่แล้วเหรอ
ใช่
อืม
อุ้ยตกใจ
ยังไม่เห็นเทปสักอัน
ตอนนี้เทปเหลืออีกแค่หนึ่งอันเพื่อนหายอุ้ยเทปอยู่เก้าอี้จริงด้วย ทุกคนกลับไปที่ลิฟต์กลับไปที่ลิฟต์กลับไปที่ลิฟต์เร็วได้เทปแล้วเราได้เทปแล้ว
ใครอะ
กลับไปที่ลิฟต์กลับไปที่ลิฟต์เร็ว
ใหญ่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่ไงลิฟต์นี่ปะ
เมื่อกี้ผีอยู่ตรงนั้นผีอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
ไหน
เมื่อกี้มันเห็นผีอยู่ข้างหน้าตรงนั้นเลยตรง ไฟอะ
ตรงไฟนี้เหรอ
ใช่เมื่อกี้ดูมองไกลๆผีมันเดินผ่านอะ เอ้าไป เอาละมุดไปไหนอะผีมานี่ผีมาผีมา มันอยู่ข้างหน้าเลยอะ โอเคจะอยู่นิ่งๆนะ อะไรอะ
มีคนบอกว่าพี่เจล ตกหลุมไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ได้ออกนะ อ๋อเสียงผี เดินไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว คุณเพื่อนมาคุณเพื่อนคุณเพื่อนคุณเพื่อน ใครหนีมา
ฮะ
นิวเหรอ
ใช่วิ่งมา พี่
นิวคนสุดท้ายที่เข้าลิฟต์เหรอ
ใช่ F กดอะไรอ่ะพี่เจมส์ต้องกดตัวอะไรอ่ะเก็บ X หรือ F นะ
เวลาที่เรา F
มันไม่เปิดประตูมันไม่
มันน่ากลัวว่าใจ
เฮ้ยมันน่ากลัวมากมันผีอะไรก็ไม่รู้ว่ามาเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันหมุน
หมุนอยู่
หมุน
หมุนอยู่
หมุนหมุน
ไหน
นั่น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 เมื่อกี้แวบแวบ
เนี่ย
นั่นเมื่อกี้ มาสิมาสิ
ติดอยู่
นั่น
ติดอยู่
เข้าโอ๊ยค้างไหนไหนใครมา
นิวมาเร็ว เอาดีๆนะนั่นไงนั่นไงนั่นไงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นแหละ นี่ส่งค้างไว้เลยมาสิ มาสิ หมุนหมูเขา
หมุนอยู่ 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 นิวยังปิดไฟแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ นิวยังปิด นี่มานี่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 
ไฟดับไฟดับ
ดอกเนี่ยดอกให้นี่อยู่ตรงพี่อยู่ตรงพี่มีน้ำส้ม มาเก็บเร็ว
ในส้มอ๋อ
นี่นี่อยู่พื้นอยู่พื้น
จะโผล่มาไหมอะน้ำส้ม
กินน้ำส้มไปเลยนะ ไฟได้ ต้องอยู่ต้องอยู่หนูต้องอยู่ขอโทษอ้าวมาแล้ว ไอ้วิ่งมาผมมา
ไอ้ตูบ
ข้างหลังนิวนิว
ส้ม
พี่มาผมกำลังช่วยผมช่วยไม่ได้อ่ะตุบอีกแล้วตุบอีกแล้วตุบอีกแล้ว ส่ง bandage มาส่ง bandage มา ไม่ได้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 รอเดี๋ยวรอนะช่วยผมก่อน ช่วยผมก่อนมันมาไม่หยุดเลย นิวมี ผ้าพันไหมอ่ะโอ้ยถูก
นี่พี่
นิวต้องพูดด้วยนะ
ฮะ I love TikTok เหรอ
นิวล่ะนิวล่ะนิว
ไปไหนแล้ว
นิว
ฮะ
อุ้ยมันอยู่หน้า
อุ๊ยว้ายว้าย
ทำไมต้องเป็นเจทุกทีเลย โชคชะตา ทำไมต้องเป็นหนูทุกทีเลยนะคะเนี่ย
ตู้ไปสองแล้วอะแล้วอีกคนนึงเมื่อกี้ใครอะ ใครได้ยินไหมใครอยู่ข้างนอกพี่เจมส์ตู้
นิวเจอ นิวเจอ
ประตูหน้า
ไปซะมั้งไปแล้วยัง
นิวโดนเหรอนิวไปแล้วนิวไปแล้ว
ตายแล้วนี่ อ๋อตายในตู้ด้วยอ๋อเลิศ
เจมาแล้ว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 
แม่แล้วเอ้า กลับมาแล้ว
ไป Let's go let's go let's go
มันนี้มีห้องน้ำด้วยเหรอห้องน้ำไปทางไหนอะพี่เจมบอกหน่อยไปด้วย ในนั้นไม่มีอะไร
เขาห้องเราแป๊บเดียววิ่งออกมาไม่มีใครเลยอะ ของโดน
พี่เจลเขาวิ่งไปแล้วน่ะรอเธอเข้าห้องน้ำอ่ะหายไปนานมาก
โอ้ thank you for กันสิฉันเพิ่งไปแบบเดียวเอง
โอ้ย ระเบิดเหรอ
ขอบคุณที่รอฉันนะ เราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหม
โอ๊ย เขาหายไปหมดแล้วเนี่ย อุ้ย
อุ้ยอะไร
มันจะมาไหมอ่ะ
อะไรอะมาเหรอ
อย่างน้อยมี4คนจะต้องไม่ใช่นุนิวที่เป็นคนเจอผีคนแรกเพราะไม่งั้นนุนิวจะตายเลย ซ่อนไงอ่ะโอ้ยมันไปแล้วอุ้ยมันไม่ฉลาด มันไม่ฉลาด
ผมเจอเอาแล้วว้าวว้าวไม่เปิด
มาจากไหนอ่ะนึกว่าวิ่งหนีมาด้วย
ไม่ ผมไปเปิดวาล์วมา
ว้าว
เอ้ยตามมาหน่อยสิสักคนหนึ่งกลัว
ว้ายว้าย ไหนอ่ะนี่เหรอ
เรื่องนี้ห้องเดิม
ใช่เรามาแล้ว
เราต้องไปห้องใหม่ไปแล้ว
นั่นเหรอที่นูนๆอ่ะ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวคืนปะ
เขาแบบเขาไม่กลัวผีเลยอ่ะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงผีก็รู้
กีใส่พี่มาร์กล่ะอ้าวพี่เจมส์ละนั่นพี่เจมส์จอพี่เจมส์
อยู่ดี
อ้าวนี่ไง
อะไร อะไร
เห็นไหม
อะไร มันกดยังไงอ่ะ
ลามหมอลามอยู่เหรอ
อ๋อชี้
เอาชีนะอุ้ย ลามด้วย ได้เลย
ถ้าสาม แล้วถ้าสามคืออะไรอ่ะอ๋อมันได้แค่หนึ่งกับสองเหรอหนึ่งคือชี้
โอ้ นี่นะอย่ามานะอย่ามายุ่งกับฉันนะ
สองคือ
ลามไปสิโอ้
เฮ้ยไม่ใช่แต่พี่
มันต้องมีปุ่มเต้นแน่ๆแล้วมันก็มีจริงๆด้วย
ว่าแล้วนิวติดใจเรา
ไม่คิดว่าจะมีนะ
สี่หกแปด
เราตาม ผู้นำของเราไปดีกว่า แอบตามไปเงียบๆฉันบอกให้หยุด
เราขาดสีฟ้าพี่ใหญ่
ฟ้าถ้าไม่ส่งมา
ให้เธอมีใจ
บอกกันสักคำเป็นไร
ถูกต้อง ทุกคนมีคนใบ้แล้วว่าสีฟ้าหมายเลข6
หรอจริงปะเนี่ยเขาหลอกหรือเปล่า
ถ้าหลอกนะเราจะงอน ปะ
ไม่คุ้นอ่ะเออ มีผีปะเนี่ย
โอ้ยมันคือลีฟเตง
เกมนี้คือต้องมี อ๋อลิฟต์ เว้ยเสียงใครช่วยด้วยเมื่อกี้
เสียงใครเสียงใคร
เสียงสองคนนั้นเมื่อกี้ไม่ได้ยินช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นเป็นไรเสียงใครอะไร
เมื่อกี้ เสียงชัดมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
<laughs>